แล้วจู่ๆร่างของยายแก่คนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเรา ชนิดที่ใบหน้าแทบจะชิดติดกันอยู่แล้ว และในตอนนั้นตัวเราก็เหมือนจะยืนช็อกจนขาแข็งทื่อ กระทั่งมีป้าคนหนึ่งที่แกรำอยู่ใกล้ๆได้เข้ามาเขย่าตัวเรา แล้วถามว่าเป็นอะไรไหม นั่นจึงทำให้เราได้สติกลับคืนมา แล้วนำทุกคนฟ้อนรำต่อไป คืนนั้นพอซ้อมฟ้อนรำกันเสร็จแล้ว เรากับพ่อแม่และน้องชายก็พากันกลับบ้านที่ปลายนา และพอมาถึงบ้านเราก็อาบน้ำ ซึ่งทีแรกเราว่าจะเล่าถึงสิ่งที่ได้พบเจอให้พ่อแม่ฟัง แต่ก็เกรงว่าพวกท่านจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราเห็น ก็เลยเข้านอนและผล็อยหลับไป จนเวลาผ่านไปถึงตอนเที่ยงคืน เราก็ฝันว่ามีเงาดำๆได้เดินมาท้าให้เรากินมะม่วง คือภาพในฝันตอนนั้นมันเหมือนกับภาพตอนที่ผู้ชายร่างใหญ่สองคนได้มาถามหาพี่ชายเราเลยล่ะ คือในฝันเรากำลังนั่งใต้ถุนบ้านและแยกมะม่วงอยู่ แต่เหตุการณ์มันเปลี่ยนจากผู้ชายร่างใหญ่มาเป็นเงาดำๆซึ่งมันมาตะโกนท้าให้เรากินมะม่วง แต่เรากลับไม่อยากกินมะม่วงเหล่านั้นเลย